มาดู ZH กันก่อน จื้อ หมวดองค์ จื้อ อง อ่านว่า จง ใช่ไหมคะ ชื่ออง ชง นะซือองทรงนี่ไม่ค่อยมี หรืออง รง นะคะ หรือจืออง จง ซืออง ทรง ซืออง ทรง นะ แซ่ส่ง แซ่ทรง อะไรอย่างนี้เป็นต้น ค่ะ อันนี้คือแถวหน้า แถวหน้าทั้งหมดค่ะ พยัญชนะเสียง ที่มีสองตัวผสมกันสองตัว แล้วก็อักษรพยัญชนะ เอ้ย ไม่ใช่ สระที่เป็นเสียงนาสิกนะคะ หมวดข้างหลังมาดู E กับ O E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  O เขาจะลดรูปนะคะ นี่คือ E บวกกับ O มันออกเป็น E O ใช่ไหมคะ E O เขาลดรูปเหลือแค่นี้พอละ E O นะ เช่นคำว่าเลี้ยวใช่ไหมคะ เลอเอียว เลียว เลี้ยว เลข 6นะ เลี้ยวนะคะ เลี้ยว ทีนี้มา E บวก อาน ดูกัน เป็นยังไงดี E อาน พี่ซันนี่ว่ามันออกเป็นเสียงยังไงดีคะ E กับ อาน เอียน เอียน ใช่ไหม เอียน เอียน ออกเป็นสระเอียนเหมือนใจเจี้ยนเมื่อกี้ใช่ไหมคะ เอียน เอียน นะคะ เอียน อันนี้ออกสระเป็นเอียน อันนี้ออกเป็นเอียวนะคะ เอียว เอียน วอแหวนเนาะ เอียน I N เหมือนอังกฤษนั่นแหละ อิน อิน นะคะ อิน แต่ออกเสียงเหมือนยอยักษ์ผสมนิดๆ ยิน นะคะ ยิน นะ เช่นค่ะ ยิน นะ เช่น ปัวอิน ปิน พัวอิน พิน มัวอิน มิน เลออิน ลิน เลออิน ลิน นะคะ จีอิน จิน นะคะ ชีอิน ชิน ซีอิน ซิน นะ ประมาณนี้สระอิน ต่อไป E บวกอัง อันนี้ก็ซับซ้อนมาอีก ผสม 3 เลยเสียงสระเขา ผสม2ผสม3มาดู อี บวกอัง เอียงใช่ไหมคะเอียงเอียงเอียงออกประมาณเอียงประมาณเอียงเอียงหน่อยเอียงเช่นจีอีเอียง เจียงนะเลอีเอียงเลียง เนอีเอียงเนียง เนียงนะคะ แล้วก็มีอะไรคะ เพียงเพียงเลียงเลียงเลียง ชีอีเอียงเชียงซีอีเอียงเสียงนะหมดนี้ประมาณนี้เอียงเสียงอย่างนี้กันต่อไปอิงใช่ไหมคะอันนี้อิงอันนี้เอียง อิงสระอิงอิงนะคะอิง อิงเช่น จียิง จิง ชีอิง ชิง ซีอิงซิงนะมัวอิง มิง ปัวอิงปิง พัวอิงพิง มัวอิงมิงนะคะเนอิงนิ่งนะคะเลอิงลิงนะเตอิงติง เทออิงทิงนะคะมีเยอะแยะเลยนะคะมีเยอะแยะ ซีอิงซิงเนอิงลิงนะก็จะเป็นพวกนี้ เดี๋ยว ปึ๊บ ครูลบกันแป๊บหนึ่งเต็มไปหมดแล้ว สลับหน้านี้ เมื่อกี้คือโอ อันเอือนอังเอิงงงเงียวเงียนยินยังยิงแล้วก็ตัวนี้จะออกเสียงซับซ้อนมานิดหนึ่งอีกับองเป็นยงนะคะ อีบวกอง ถ้าเราเขียนช้าๆก็คืออียงนะยงนะยงสระยงเช่น ซีอียงชง จีอียงจง ชีอียงชงนะชงจงมีไม่เยอะค่ะเสียงนี้ตัวอื่นจะออกเสียงไม่ได้ละมานี่แหละจงชงชงนะคะเป็นอียงนะยง ต่อไปอูกับอานมาดู ครูเปลี่ยนสีนิดนึงค่ะ สีนี้ไม่ชัด ขออนุญาตลบ อู บวกอาน น้องฟันปิงปิงเราว่ามันจะออกเสียงเป็นอะไรดีอูอาน อวนใช่ไหมคะอวนใช่ไหมคะออกประมาณเหมือนภาษาไทยง่ายๆคืออวนนะอวนอูอันนั่นแหละรวมกันเร็วๆอวนนะคะเป็นประมาณอวน อย่างนี้คล้ายๆอย่างนี้อวนเช่นเกออูวันกวนเมื่อกี้เหมยกวนสี่ใช่ไหมคะกวนนะคะ ชื่ออูวันชวน จืออูวันจวนนะคะซืออูวันชวนนะคะลืออูวันรวนนะประมาณนี้นะคะ นี้ออกเป็นอวน อวน ตัวนี้อูเอินอูกับเอินเพื่อเป็นอวนนะคะเอาประมาณอวน คล้ายๆอุ่นประมาณอวนนะคะอวน มันออกเหมือนอูอวนอย่างเงี้ยแต่ออกเร็วๆอวน อวน อวน เช่น เลยเอ้ยสีนี้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคะ เหมือนสระอุนนะคะอุน อุนเช่นไรเอ่ยเลออุนลุนใช่ไหมคะ จืออุน จุนนะ ชื่ออุนชุน ประมาณนี้ชุน ซือ นะ ซือ อุนซุนนะซุน ต่อไปอันนี้เป็นอวงอวงอวงคล้ายๆประมาณสระอวงอย่างนี้นะคะอวงเช่น เกออูวัง กวง นะกวง เฮออูวังฮวงนะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเจอในแบบเรียนแล้วเราค่อยๆสะกดเอาเนาะอันนี้อวงนะคะอวงอันนี้ก็หายากนะเดี๋ยวค่อยเจอแล้วค่อยว่ากันอันนี้ก็อวนวินตัวนี้ออกเป็นสระวิน อันนี้เป็นเวียน เวียน เช่นชีอูเวียนเชียนมันคือมาจากตัวนี้แหละ เชียน นะคะ ซีอูเวียนเซียนนะคะในสองจุดเซียน สระเวียนสระวินอันนี้สระอวงนะคะส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนี้อวง อวง โอเค ตรงนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมคะ มีใครสงสัยไหม สงสัยครูจะได้ไม่ผ่านไปง่ายๆ